ค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแมงเกี่ยวข้าวค่ะ เกี่ยวข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้าเขาสุกแล้วค่ะ พอดีพอดีพอเกี่ยวแล้ว ไม่รู้จะได้เท่าไหร่หญ้ามันเยอะค่ะท่านผู้ชมปีนี้ ดูนกนางแอ่น ไม่ใช่นก ใช่นกนางแอ่นค่ะ บินตาม แปลกนะเวลาเกี่ยวข้าวเนี่ย เกี่ยวด้วยรถนะคะ จะมีนกนางแอ่นเป็นฝูงเลยมา น่าจะมากินพวกแมลง มากกว่าเมล็ดข้าว ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ค่ะข้าวป้าแมง มีหญ้าค่อนข้างเยอะเลย หลาน กำลังปล่อยข้าวลง ข้าวค่อนข้างสีเขียวนะคะท่านผู้ชม ที่เขียวนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าหญ้าเยอะ ข้าวหญ้าเยอะก็เลยมี สีค่อนข้างเขียวค่ะ ไม่ใช่ว่าข้าวไม่แก่นะคะท่านผู้ชม <laughs> ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวดูตากแห้งแล้วทำความสะอาดก่อนว่าจะเหลือข้าวจากหญ้าเท่าไหร่นะคะ อันนี้คันแรกอุ้มแรกค่ะ ยังเหลืออีกอยู่ นะชีวิตชาวนาเกษตรกรผู้ปลูกข้าว อุปสรรคก็เยอะค่ะท่านผู้ชม ต้นทุนก็เยอะ อุปสรรคก็เยอะ แต่ราคาข้าวนี่ มาม่าแพงกว่านะคะท่านผู้ชม โอเคค่ะ แล้วดู ยังเกี่ยวไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวคอยดู ตอนเสร็จนะคะ แล้วก็ดู สรุปผลข้าวในวันนี้นะคะ เดี๋ยวป้าแมงก็คงจะเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้แห้งนะคะ สู้ปีที่แล้วไม่ได้ ปีที่แล้วเยอะ ข้าวได้ดี ข้าวเยอะมาก ก็เสี่ยงเนาะทำนา เกี่ยวต่อค่ะท่านผู้ชม ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลืออีกไม่เยอะ เสียดายข้าวได้น้อยค่ะ ปีนี้ท่านผู้ชมเอ้ยข้าวเจ้าค่ะ ที่เกี่ยววันนี้น่ะ เป็นข้าวเจ้าค่ะ ข้าวหอมมะลินะคะ ได้น้อย แต่ไม่เป็นไรเนาะ ปีหน้าเอาใหม่ แก้ตัวใหม่ ปีนี้หญ้าเยอะ มันนาหวานด้วยค่ะท่านผู้ชมไม่ใช่นาดำเนาะ นาหวานก็เสี่ยงเยอะ ก็เกลี่ยแล้วนะคะ อันนี้เกลี่ยแล้วค่ะ ก็รอ2 วัน 2 วันน่าจะแห้งค่ะท่านผู้ชม เกลี่ยแล้ว ออกมามันออกมาแล้ว รถที่สองค่ะท่านผู้ชม อันแรกก็เกลี่ยแล้วนะคะ อันนี้ที่สอง ได้ไม่เท่าปีที่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไร ได้น้อยกว่าปีที่แล้วแต่ไม่เป็นไร แล้วก็พอตากแห้งแล้วก็มาดูว่าจะได้กี่กระสอบนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ ตากแห้งก็ได้เท่านี้ พอตากแห้งแล้วเราค่อยมาดูกันในคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้ป้าแมงก็ขออนุญาตจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ